สวัสดีครับพบกับอาร์เช่นเคยครับพี่ๆวันนี้พบกับอาร์แน่นอนต้องพบกับรถยนต์ฟอร์ดวันนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะพี่ๆรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาร์ตด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ให้พี่ๆได้ชมกันนะครับวันนี้จะพาพี่ไปชมรถหล่อๆ2คันนะเป็น Ford 7 ที่นั่ง PPV Everest นะครับเป็นในส่วนของรุ่นสปอร์ตนะสปอร์ตของเราก็อย่างที่ทราบๆกันนะครับสปอร์ตเนี่ยมีแบบ เพิ่มแพ็กเกจกับไม่เพิ่มแพ็กเกจนะครับเพิ่มในส่วนของระบบขับขี่แห่งความปลอดภัยนะราคา 1,507,000 บาทกับราคา 1,565,000 บาทแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวจะพาพี่ๆมาดูกันวันนี้นะครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้ก่อนเลยครับตากล้อง คันนี้เป็นในส่วนของ Ford Everest สีนี้ไม่มีในระบบนะครับพี่ๆสีนี้เป็นในส่วนของการปรับแต่งในส่วนของมิติของสีรถยนต์ใหม่นะเป็นการ wrap สติกเกอร์เข้าไปนะเป็นสี Conquer Grey นะเป็นสี Conquer Grey ก็คือสีของพี่ใหญ่อย่างเจ้า Raptor นั่นเองนะครับมิติด้านหน้าเปลี่ยนสเกิร์ตด้านหน้าเป็นชุดของ Victor ไม่ใช่ขออภัยครับของเป็นชุดของ AKC เวอร์ชัน2นะครับก่อนที่จะดูเวอร์ชัน1เราดูเวอร์ชัน2ไปก่อนเวอร์ชัน2หน้าตาเขาจะเพิ่มกิมมิคตรงนี้เข้ามานะครับคล้ายๆกับตัว robot เลยนะเหมือนกับตัวกันดั้มนะครับพี่ สีเทา wrap เข้าไปทั้งคัน ตัดขอบด้วยสีดำเงาและดำด้านนะครับมิติตัวรถโหลดลง2นิ้วโหลดยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันดูด้านหน้าก่อนด้านหน้าคำว่าที่ผมบอก Everest Sport ที่เพิ่มแพ็กเกจเพิ่มอะไรระบบ Driver Assistance Technology เพิ่มในส่วนของตัวระบบกล้อง360องศา Adaptive Cruise Control Stop and Go และในส่วนของระบบ Lane Keeping และ Lane Centering นั่นเองนะครับ มีกล้องด้านหน้าอยู่ใต้โลโก้ Ford ฟอนต์ของปี 2024 หรือตั้งแต่หลัง 1 เมษายนต้นมานะครับ ฟอนต์ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดแต่ตอนนี้ยังคุมโทนเป็นแบบรุ่นเก่าให้อยู่ยังเป็นสีดำๆเหมือนเดิมนะครับ wrap สีครบทั้งคันเลยนะครับแล้วก็เลือกในส่วนของตัวล้อแม็กและยาง แน่นอนครับ การดูแลนะครับ ลูกค้าดุจญาติมิตรอย่างเรานั้นนะครับล้อแม็กเราเลือกอย่างดีให้เลยนะครับเป็นล้อในส่วนของล้อเวกนะครับเป็นรุ่น VFX 01 รัดด้วยยาง Toyota Open Country ยางซีรีส์ 27555 R20 และโหลดลง 2 นิ้วด้วยชุดโหลด Profender คันนี้นะครับใส่ชุดโหลด Profender แต่เป็นชุด Queen Series นะครับอย่างแน่ๆนะครับที่พี่ๆหลายท่านนะครับรู้จักชุดโหลดของเราก็มี OEM 2.5 Queen Series 2.0 และ 2.0 Piggyback นะครับตัวนี้คือตัวกลางนะเป็น Queen Series นะครับเป็นเน้นในส่วนของตัวนุ่มหนึบนะไม่ต้องปรับซับแท่งแยกไม่มีปรับให้แต่ feeling การขับขี่นุ่มหนึบสบายนะครับ ด้านข้างนะครับทำในส่วนของตัว มิติรถทั้งหมดเป็นสีเทาเหมือนกันหมดเลยนะครับเพิ่มอย่างที่ผมบอก Driver Assistance Technology นะจะมีกล้อง 360 องศาส่วนอีกคันหนึ่งที่เป็นที่ไม่ได้เพิ่มแพ็กเกจก็คือ 1,507,000 บาทก็จะเป็นอย่างคันนี้คันนี้เนี่ยมิติด้านหน้าเปลี่ยนจากชุดโลโก้ที่เป็นรูปไข่อย่างคันนี้นะครับเปลี่ยนเป็นฟอนต์ FORD ของ Raptor V6 สามารถเลือกได้นะครับเป็นสีดำเงาหรือดำด้านคันนี้เลือกมิติเป็นสีดำด้านหรือ all black นะครับ เพิ่มชุด AKC อย่างที่ผมบอก อันนี้เป็นชุด AKC เวอร์ชันที่1นะครับ จะนูนขึ้นมานะ จะไม่เหมือน ชุดรุ่นเวอร์ชันที่2ตอนนั้นจะมีคล้ายๆมิติคล้ายๆเป็นทรงรูปเหมือนกันดั้มจะเป็นเพิ่มมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้ all black ทั้งหมดเก็บเป็นสีดำเงาตัดดำด้านนิดๆหนึ่งนะครับ แต่คันนี้จะไม่มี กล้อง 360 องศา จะไม่มี Adaptive Cruise Control นะครับ ไม่มีเรดาร์ให้ และไม่มี Lane Centering Lane Keeping ให้นะครับ แต่ไฟหน้าเหมือนกันเลยนะครับทำการ wrap สีชาเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ในส่วนของมิติตัวรถเหมือนกันเลยนะ รถคันนี้ทำการโหลด 2 นิ้วเช่นเดียวกัน และเปลี่ยนเป็นล้อแม็กของไทยเหมือนเดิม เป็นของเวกนะครับ ในส่วนของตัวนี้เป็นล้อเวกรุ่น VF04 นะครับ บางท่านจะสับสนระหว่าง VF04 กับ VFX01 เป็นก้าน Y เหมือนกัน แต่ VF04 จะเป็นโค้งมนขึ้นมา แต่ VFX01 จะเป็นก้าน Y แฉกใหญ่ มิติมุมมอง feeling จะแตกต่างกัน แต่ในเรื่องของอัตราการโหลดแน่นอนครับ คันนี้ใช้ OEM 2.5 เพราะมีซับแท่งแยกปรับได้8ระดับพร้อม ในส่วนของตัวสตั๊ดปรับเกลียวเป็นโช้คหัวกลับนะครับ เพิ่ม feeling ในการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ถ้าอย่างเป็น Queen Series จะเพิ่มแค่นุ่มหนึบ แต่นี้เนี่ยปรับได้อีก 8 ระดับตามความต้องการของพี่ๆได้เลยนะครับเอาละครับเป็นไงครับพี่ๆไขข้อข้องใจครับว่าสปอร์ตนะครับ เวลาถามน้องที่ปรึกษาการขายทำไมจะต้องเพิ่มแพ็กเกจทำไมจะต้องเพิ่มแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจคืออะไรแน่นอนครับแพ็กเกจก็คือนี่แหละแพ็กเกจแห่งความปลอดภัยนะครับ Driver Assistance Technology ในเรื่องของการขับขี่นะ Adaptive Cruise Control Stop and Go นะครับ Lane Centering Lane Keeping และกล้อง 360 องศาสำหรับพี่ท่านใดที่อยากได้รถหล่อๆแบบนี้นะครับ ติดต่อกับอาร์ตเข้ามาได้กับพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายอันดับถึง 3 ปีซ้อนกับเบอร์ 0984516661 นะครับอาร์ตมีเจ้าหน้าที่นะครับไปดูแลพี่ๆให้ถึงบ้านนะครับว่าในส่วนของเอกสารต้องใช้อะไรบ้างนั้นบัตรประชาชนใบเดียวครับพี่และคลิกลิงก์เข้ามานะครับ เดี๋ยวอาร์ตจะส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแลพี่ๆถึงบ้านนะครับดูแลเสร็จแล้วนะครับผลอนุมัติออกมาเรามาเลือกรถกันพี่อยากได้สีไหน all black สีเทา สีขาว แพนด้าเราเลือกได้หมดเลยนะครับ ส่วนมิติการโหลดนะครับ 2.0 2.5 เราค่อยมาไขข้อข้องใจกัน แต่งรถเสร็จแล้วมาเลือกลายล้อเลือกลายยางกันเสร็จ วันส่งมอบนะครับ ถ้าพี่ๆสะดวกก็มารับที่โชว์รูมได้ หรือไม่สะดวกให้อาร์ตไปส่งที่บ้านก็ได้นะครับ อาร์ตมีบริการส่งมอบให้ถึงที่บริการให้พี่ได้ถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับ อย่าลืมนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้อาร์ตเพื่อเป็นกำลังใจในการที่ดีๆแบบนี้ให้พี่ๆได้ชมกัน สุดท้ายนี้อย่าลืมติดตามผมนะครับ อย่าลืม 0984516661 ติดต่ออาร์ตเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ